กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามบ่ายยามเที่ยงเนาะ นี่พี่น้อง มื้อนี้เฒ่าแม่เพิ่นกะเข้าป่าอีกกับน้าบ่าวพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นไปป่ากับน้าบ่าวเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
หากะมาพี่น้องเอ้ย หลังจากแล้ว
พักผ่อนเกี่ยวข้าวไปหาขุดมันพี่น้องเอ้ย
ไฮ่แล้วนา
ได้ทั้งหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ก็ได้ มันก็ได้นี่พี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ มันเฮาก็ได้บักหลาย หน่อไม้นี่ก็ได้บักหลาย ป๊าดโธ่ เอา ตอนนี้ก็เลือกหัวมันออกก่อนทุกคนเด้อ ตัดหัวมัน
ได้หลายเลย
โอ้ย
ออกเนาะ โอ้ย สอบหน่อไม้ได้ไหมเจ้าล่ะ แต่เอามีด เอามาอีก ให้แม่เฮ็ดหน่อไม้
หน่อไม้ถูกกินนะ ผักขะแยงขึ้นมาเลยเด้อ
อ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่สิหมกหน่อไม้เลย อาหารดีเลยพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้นี่เฮามักขนาดใดพี่น้องเอ้ย แซ่บเฮาว่ะ เฮาพัดมักแบบว่าเป็นหมกเป็นอันนี้ คือว่าแซ่บคัก เฮาพัดว่า อันนั้นต้มจืดๆ เนาะ ถ้าแม่
แม่น
แล้วก็ตำมุนๆ เนาะ ไปหมกใส่กับผักขะแยงแน่ ใส่กับ
หัวสิงไคแน่พี่น้องเอ้ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย มันแซงทำไมก็ได้บักหลายได้ หัวงามเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ตัดขวัญมันออก โอ้ ตัวนี้ก็ซับเนาะ มันแซงแต่หัวปีเลยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของปีเลยที่ได้กินมันแซงนี่ ตะกี้เฮาว่าสิไปนำเฒ่าแม่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ครับ ขุดบ่ได้เนาะ มันเจ็บพี่น้องเอ้ย ครับ ตำเข้าแน่นบ่ได้ มันเจ็บ มันหากะเริ่มอันสะเก็ดมันกำลังเริ่มลอกเริ่มหยังออก มัน คำว่ามันถืกอันนั้นอันนี้แบบแข็งๆ เนี่ยมันเจ็บ คือมื้อไปขุดกะปู อันมี FC เพิ่นว่า โอ้ย คือบ่ขุด เพิ่นว่า คือบ่าวต่ายคือบ่ขุดเอง มันเจ็บพี่น้องเอ้ย กำเข้าไปแล้วมันก็เจ็บ แล้วหามันไปถืกนั่นถืกนี่ มันก็เลือดออกโลดเนาะ เลยว่าถ้าแม่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นขุดเองพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นไปขุดกบให้ แบบว่าเฮาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ต้องระวัง คันบ่ระวังมันถึกเลือดออกโลด เกล็ดมันหากะเริ่มเพาะออก
หาหน่อไม้ช่องเลยเนาะ เขาพัดปกปก เด็กก็เรียกว่าเพิ่นตัดเอาขาจะลุกว่า ไปเบิ่งเพิ่นมาพันเอาหน่อไม้ พันเอา พันลำไม้ โอ้ย
หัวกำลังงามๆเลย
หัวงามอยู่ครับ บ่ได้พอตุ๊
เด้ เอานำเองนี่ก็ได้ ต้ม
เอาไปเฮ็ดหวานกินกะแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย หวานมันแซงแซ่บ มื้อนี้เฮาก็ตัดอันนี้
อุ้ย
หัวหน้าบ้านเฮาก็แล้วเรียบร้อย
ไปเอางัวบ่ ก็ว่าสิมาเอางัว ไปได้ว่าค่ำแล้วบ่ลงก็อย่า
เอ้ย เอาลงไปกะปึ๊ดเดียวก็เอาขึ้นมาเลย มื้ออื่นจั่งเอาลงไป
ไปมาปลูกเขาอยู่นะ
ไอ้อุ้ยตะบอนเลย
ฮะ เออ เราถึงตะบอน เบิดดอก มื้ออื่นเฮาจั่งปลูก
กบเมื่อเช้านี้กบตัวใหญ่นี่ เฮาไปหั่น ผู้ขับรถอันนะฮะ ไอ้เลิศหั้นลาวว่า กบ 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 ไปลัดมันบ่ทัน ตกลงในห้วยก่อน ตัวใหญ่ ตัดขวัญมันออกก่อนพี่น้องเอ้ย ยังเอาไปล้างแล้วก็ต้ม
จักหน่อยสิให้อันกะตีไปเอาถั่วให้เฮือนยอ ซื้อไว้ในซองกำ 10,000 ซื้อถั่วไว้ตำพี่น้องเอ้ย
ยามนี้ถั่วปีเขาเจ้าพี่น้อง
ก็หนานี่ก็ดี
แต่บ้านเฮาก็มีดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าไปขุดก็พอได้ต้ม พอได้อันนั้นกินอยู่เนาะ มันบ่หลายแหละพี่น้องเอ้ย แถวใกล้ๆ
สิมองเองบ่ แบ่งเอา
แต่ไปไกลๆ บ่อนที่ว่าเฮาเคย เฮาไปหาตะกี้ ผู้ไปหากับเฒ่าแม่ อยู่บ่อน
สอง
บ้านลำนาดพู้น โอ้ย หลายเนาะ เฒ่าแม่มันแซงเนาะ
หลายอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ก็หลายพี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นป่าเป็นดงหลายกว่านี้ แต่ว่านี่ไปหาขุดแถวใกล้ เฒ่าแม่เพิ่นไปแถวหนองบ่อนไปตึกสิลุ
แล้วพอเขาอีนะ
ได้บ่หลายเนาะ
มื้อละ 20 30 40 50
โอ้ย ตัดก็เอานิ้วโป้งข่มเข้าไป
ว่าจะไปขุดบ่อนหมอม ไปขุดปีกายหมอม เป็นหัว เป็นน้องแดง
ส่วนหลายมันเป็น มันมักเป็นอยู่ในกอไผ่ลม โอ้ เห็ดหวานกินแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หวานมันแซง อร่อย อร่อยเลย
เข้าไปเขาก็ขุดแต่บนทางเขาแล้วก็เลี้ยวเขาจนไปป้าไปโอ้โหงน้องแดงอันหัวหาดได้ดูว่า <laughs> เห็นนะ อันก็จะไปขุดเพิ่นถามว่าเห็นนายยายชุกว่าบ่เขาว่า
เออเขาอยากกลับไปพูดเลยติ
เออ
อืม
แต่ กับหลาน
อืมแม่นและนาเราอยู่แถวใกล้นั่นเนาะ
โอ้ย นี่ก็ได้ดอกสิ50เพิ่นขาย
โอ้ยกินโลดนะยา
ถุงละ 20,000
โอ้พูดละ20,000นะ
ว่า20,000น้อยเดียวหนึ่ง ตัวหัวใหญ่ๆงามๆก็ถุง50พู้น
อืม โอ้พูดละ40 บาทเลยพี่น้องเลย มันยังบ่มันบ่ค่อยมีเนาะ
มันพอกับเขาก็พอกับจะขุดบ่ได้
มันบ่ค่อยมีมันให้เป็นหัว
หาขุดใส่ใกล้ๆนี่ก็ได้อยู่ดอกเนาะ
ได้พอได้กิน
ยังบ่ได้ไปไกล
มันบ่ได้หลายหัวก็บ่ใหญ่ส่ำเอาไปไกล
บ่ใหญ่ก็ได้ นี่น่ะเขาฮอดไปขายได้ดอกจัก7-8หัวซ้อนละ10,000หัวน้อยๆสับปะตีนบ่ได้ซับปะตี
อืม
กับผมมือใหญ่กว่าผมมือเออจำนั้นแล้ว หัวละ10,000
เพิ่นว่าเพิ่น พอต้มหนึ่งเพิ่นว่ากูยาเลยเมื่อย
โอ้หัวขาวๆงามเลย
เราขุดบ่ได้ดอกข่อยนางเราขุดเขาเดียวเราก็เมื่อย ย่างขึ้นมาแล้วเพิ่นว่าบ่ให้เอางัวลงก็อย่าเพราะว่า
พอได้กิน
กลับลงไปอีกแล้วบัดนี้
โอเคเลยเนาะทำไม
แรกแล้วแล้วบ่ แรกแล้วแหละ
ยังหลายเติบ จักว่าบ่แล้วบ่จักแม่บ่คือได้แหละฟังเบิ่ง
คันตัดเอามันสิ
หลายคนนะ
เขาตัดแหน่เกี่ยวแหน่
เออคันตัดเอามันสิไวอยู่
ตัดก็เฮ็ดได้ผู้ตัดก็พอเป็นลึกลื่น
<laughs>
อกติ
นี่หัวงามๆเลย ป๊าดโต หัวใหญ่เลยตัวนี้พี่น้อง
ชาวนาได้และถุง10,000
อืม
หัวน้อยๆแน่ๆเขาก็เอา
ก็ใส่ชับกันโลดแหละ
หัวใหญ่ใหญ่
คันว่าเพิ่นจะขายว่า
เสียไปเห็ดหวานกินแซ่บ ไปชวนทำแม่เห็ดบังคลามข้าวใหม่กินอยู่พี่น้องเลยป้า แซ่บหอมๆเลยเป็นได้ๆเนาะทำแม่
เรียกเขากำก็มีเห็ด
โอ้ย
นี่ใส่ข้าวกำเพราะ
บ่อยากคักปานใด คันข้าวกำแล้วคันนึ่งเฮ็ดอันนั้นเลยเออนึ่งใส่บักพร้าวแล้วไปตะกินนะคันเฮ็ดข้าวหลามแล้วมันบ่คัก
เอ อน้ำไผ่ผัดน้ำไผ่มันหมักแบบหนึ่งใส่ข้าวเนาะ
คันเฮาใส่ข้าวหลามแล้วมันบ่อยากแซ่บพี่น้องเอ้ยจักมันเป็นอะไร
อืม
ไปหลายเติบซั่นนั่นแหละ เฮ็ดไปแล้ว เฮากินผู้เดียว เฮาสองคนกับพ่ออีนาง กินแล้วเฮาได้ ใส่กระมกหนึ่งสองมกพอ
เฮาเฮ็ด ข่อยก็หานำข่อยได้
เฮาเฮ็ดจนเฮาก็นึ่ง แล้วเฮาก็เอาใส่ตู้เมี้ยน บ่เฮาอยากเฮาก็ออกมากิน
หมกหน่อไม้กินกับปิ้งปลาเข็งเนาะ ปลาเนาะ มันๆ ขุดก็ขุดบ่ได้นำหมู่ดอก เจ็บมืออยู่ จับเสียมแฮงก็บ่ได้ บีบเข้าแฮงก็บ่ได้ แต่มัดเชือกนะก็ยังบ่ได้ บีบเข้าสิเจ็บแหละ
เพราะว่าเขามาถืกข้อมือ เขาบ่อนจับ
มาถืกกระตุกอันนี้มันหาน้ำบ่อน
ถืกเส้น
เส้นมันยังอ่อน
โอ้ย
คือข่อยแฮงบ่ได้ฮอด 10 หัว
หัวงามเลยเด้
พวกบ่เป็นคือข่อยแฮงบ่ได้ฮอด 10 หัว ลงไปอีกก่อนบัดนี้
โอ้ย หัวคักเลย ปลาแดกปลาร้าก็ส่งให้ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นว่าเพิ่นได้ฮับแล้ว เพิ่นว่า โทรมาบอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีทางสะหวันนะเขตพู้นแหละ เพิ่นอุดหนุนปลาแดกปลาร้านำเฒ่าแม่ สองกระตุก เรียบร้อย ปอโท้ หน่อไม้เฮากะเต็มกระซาม หน่อไม้หน้าแล้งพี่น้องเอ้ย
เห็นหยังก็เอาพี่น้องเอ้ยไปหา
มันแซงเฮากะ อุ้ย ครั้งแรก
มันแซงก็เอา เห็นหน่อไม้ก็เอาพี่น้องเอ้ย เอามาสู่ลูกกิน
ครั้งแรกของปีเลยพี่น้องเอ้ย กินมันแซง หน่อไม้หน้าแล้งเฮาก็เต็มซาม ป๊าดโท้ สุดยอด สุดยอด ผลงานพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดหยังเมนูหยังกะพบพ้อกันตอนหน้าพุ้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับฮั้วสำหรับหยังเฮาก็แล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ที่เหลือเฮาก็สิมาก่อตัวนี้แล้วก็สิใส่ไม้นี่นี่ก็ถือว่า
มือหากะไคแน่ก็เลยตัด พี่น้องเอ้ย